ก่อนที่จะปลูกผักนะคะ แหม่มก็จะโรยปูนขาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ไถผสมค่ะ ไถผสมทิ้งไว้1อาทิตย์นะคะ ก็จะทำให้ดินสะอาด แล้วแหม่มก็จะใส่ปุ๋ยขี้วัวนะคะ ปุ๋ยขี้วัว3ลิตรนะคะ ต่อเนื้อที่1เมตรคูณ1เมตรนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยสูตร15 15 15นะคะ อัตราส่วนก็ดิน1เมตรคูณ1เมตรเนี่ยก็จะใส่อยู่ที่100กรัมค่ะ
แหม่มจะทำการยกร่องนะคะ พอยกร่องได้อย่างนี้แล้วนะคะ ยกร่องสูงสักประมาณ15เซนแล้วก็เอาไม้นะคะ เกี่ยให้เท่ากันค่ะ
一生懸命ね。何植えるの？レタス。もうやるんだ。頑張るね。
แหม่มก็จะคุมพลาสติกดำนะคะ นี่ ก็กันหญ้าขึ้นเก็บความชื้นนะคะ ป้องกันโรคแหม่มจะปลูกผักกาดแก้วนะคะ ก็ระยะห่างอยู่ที่ประมาณ30เซนค่ะ ปลูกผักนะคะ แหม่มก็จะเลือกปลูก ช่วงเย็นนะคะ เพราะว่า ผักนะคะจะได้พักตัวนะคะ จะได้ฟื้นตัวได้ดีในช่วงกลางคืนนะคะ ถ้าเราปลูกตอนแบบว่าแดดแรงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ไหม เดี๋ยวเวลาเราย้ายอย่างเงี้ย มันก็จะต้องแบบว่ามีความช้ำใช่ไหมคะ ก็ปลูกช่วงนี้ดีกว่า ตอนเย็นนะคะ ตอนกลางคืนเขาจะได้พักตัวค่ะ นี่ค่ะ ปลูกง่ายๆเลยแบบนี้ ทำเป็นรูนะคะ ใส่เข้าไป ก็เอาดินรอบๆ แล้วก็กด เท่านี้นะคะ
นี่ค่ะแหม่มก็ปลูกผักสลัดรวมนะคะ ตรงนี้เพิ่มเป็นผักสลัดรวม แล้วก็มีที่เหลือตรงนี้นิดนึงก็จะโรยหัวไชเท้าไว้นะคะ
นี่ค่ะก็ หยอดไปนะคะ ความจริงใช้ขวดฝาขวดก็ได้นะคะ หยอดไป สักประมาณ1เซนนะคะ หลุมหนึ่งใส่ไปสักประมาณ3เม็ดค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเลือกต้นที่แข็งแรงนะคะ ว่าจะใส่เยอะๆเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าต้นอ่อนของ หัวไชเท้านะคะ ก็กินได้นะคะ เอาไปใส่มิโซะซุป แล้วก็กลบด้วยดินค่ะ แค่นี้เอง ถ้าเราปลูกประมาณเดือน4 เดือน3 เดือน4ก็จะเก็บกินได้ประมาณเดือน5 เดือน6นะคะ ปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่นะคะก็คือผักสลัดที่เราปลูกกันนะคะ เห็นไหมคะแหม่มปลูกแป๊บเดียวเองนะคะนู่นตรงนู้นก็เป็นผักกาดแก้วนะคะ แล้วตรงนี้ก็งอกแล้วค่ะ หัวไชเท้าเร็วไหมคะ เนี่ยแล้วแหม่มก็เหลือต้นที่แข็งแรงไว้สัก3ต้นก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดึงออกนะคะ ให้เหลือต้นที่แข็งแรงที่สุดนะคะ ต้นสุดท้าย เป็นไงคะ โอ้ว้าว
แล้วก็มาดูผักสลัดค่ะ จะบอกว่าเก็บผักสลัดนะคะ ถ้าเก็บก่อนที่แดดจะออกนะคะ ก็จะไม่ขม ก็จะมีรสชาติที่หวานกรอบมากนะคะ แล้วคิดดูฝนตกแบบนี้นะคะ จะเพิ่มความกรอบนะคะ ให้กับผักสลัดของเราขนาดไหนดูเอานะคะ นี่ค่ะ สลัดผักของแม่แหม่ม งามมากค่ะ นี่เดี๋ยวมาเก็บผักกันค่ะ วันนี้พ่อแว่นขอผักสลัดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ พ่อแว่นอยากจะเอาไป ทานที่ทำงานค่ะ โอเค ฝนก็กำลังตกนะคะ ฝนก็กำลังตก แดดก็ไม่ออก โอ้โห ตายแล้ว ทำยังไงดีอ่ะ มันงามมาก เอาใบบนๆแล้วกัน แหม่มไม่ได้ถอนทั้งต้นนะคะ นี่แหม่มเด็ดแบบนี้ค่ะ โอ้โห <laughs> เพื่อนๆดูค่ะ ใบเดียว โอ้โห แล้วผักเราอ่ะมีต้องหลายชนิด ต้นละใบสองใบนี่ก็กินไม่หมดแล้วมั้งคะ อ๋อ เดี๋ยวแหม่มต้อง เดี๋ยววันนี้ตัดสลัดเอาไปแบ่งให้คุณลุงคุณป้าเขาเลยดีกว่าเนาะ ตัดแบบว่า ตัดทั้งต้นเลยแล้วก็ไปแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปให้เขาดีกว่า ไม่นั้นเดี๋ยวมันจะโตเกินไป โอ้โห ต้นละ2ใบค่ะ ต้นละ2ใบก็ นี่ ต้นละ2ใบ โอ้ สลัดอันนี้คือ ไปให้โอบาจัง โอจิจังนะคะ แถวแถวนี้ดีกว่า โอ้โห ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะ
นี่ค่ะเพื่อนๆ แหม่มก็ทำเสร็จแล้วนะ นี่สลัดผักรวมนะคะ แล้วพ่อแว่นก็ขอเอาถั่วลันเตานะคะ ผัดถั่วลันเตานะ ไปที่ทำงานด้วย ส่วนอันนี้เดี๋ยวแหม่มขยักไว้ทำกินกับลูกนะคะ อันนี้พ่อแว่นก็ได้ อาหารกลางวันที่จะไปกินที่ทำงานแล้วนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเก็บ เลตัสก่อน ฝนตกเริ่มช้ำ โอบาจัง เลตัสอีเนอ
ちょっと待ってよね。これ、お目目やったら光るんだよ、これ。
<laughs>
ほら見て。
これはいい香り。
ほら、このイチゴは美味しそうなのよ。
ノアกินสิลูกเนี่ยこれツバメいっぱいすごいเลย
そう、つばめ。
ツバメいっぱい。
美味しそうでしょ。一緒におじいちゃんと半分こして食べるね。
พูดเยอะ
เนี่ยツバメいっぱい。
本当だ、楽しみ。
あと一週間だな。
いちご好き？
好きだよ。
みんないちご大好き。นี่ค่ะ เห็นไหม เดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูก โอ้ นี่ค่ะ ผักสลัดเห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวเอาไปให้โอบาจังอีก เอาสีเขียวอันนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะเพื่อนๆเป็น ผักสลัดของแหม่มค่ะ โอ้ใหญ่มาก นี่ค่ะ สวยไหม
นี่ค่ะ นี่ก็คือหัวไชเท้าที่เราปลูกกันนะคะ คือมันใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่เท่าขาเลยค่ะเนี่ย คืออันเนี้ยขึ้นมาแล้วที่สวนที่อยู่ในดินอีก แต่ว่าเนี่ยเพิ่งถอนไปเมื่อวานนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูแต่ว่า ถอนแบ่งให้โอว่าจังแถวนี้หลายคนมากๆเลยค่ะ กินกันอิ่มเลยค่ะ
โอบาจัง
はいよ、はいよ。
おはようございます。
โอบาจังเลตัสเลย
あら、ありがとう。
取ったばかりです。
すいません。
そうそうそう。
ありがとう。
ばかりだろ。
うん。
取ったばかり。
うん、ありがとうね。
はい。
うん。
ไป แล้วเดี๋ยวเราเอาผักสลัดนี้เอาไปให้โอจิจังโอบาจังตกลงกันเนาะ นี่เอาไปให้โอบาจัง หนูเอาไปกับแม่ หนูจ๋า หนู
いちごもあるんだ。
ラです。
綺麗だね、このバラ。
あ
これなんての味なんだ。
普通のバラと違うでしょ。
はい、違う。これするバラ。
綺麗だね、これ。
うん。
ほら、こっちにももっといっぱいあるんだよ。
すごい綺麗、これ。
ねえ、これ、おばちゃんね、するバラ。
あらららら。
痛い。ママ、何するの？
すごいね。
うん。
ああ。
こ
うん、でっかいでっかい。
これも
ほら、こっち。
するバラ。
あら、すごい。すごいね。あー、すごいじゃん。
うん。
いっぱいバラある。
重たそう。重たい重たい。
おばた。いっぱい。中にいい香りよ、バラ。
いい香りする？
一番上、一番奥。
あー、これもすごいね。
はい。
ああ、白いの。
はい。
あんまり見たことない白いの。
うん。
ねえ。
白いバラ。
すごいね。
でしょ？
ああ、すごいいい香り。
何？おばちゃんこれいる？玉ねぎ。
ん、
紫。
玉ねぎ。
うん。
私はこんなちっちゃい紫がない。
紫。これ大きいこれ。
あ、絶対絶対。うん、サラダだ。
うん、サラダ。
うん、うん。
ねえ、これがいい。
これがサラダね。
いちごなんだよ。
うん。
レタスとサラダ。นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจัดอีกเซตหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอาไปให้อีกบ้านหนึ่งแม่จะเอาไปให้อีกบ้านหนึ่ง
今日幼稚園休み？お休み？うん、そう。
サラダとレタス。
うん。
นี่นะサラダ、
みんなに、
レタス、
うん。
あとおばあちゃんのバラ。
あららら。何これみんなくれんの？
うん。
いいの？
いいよ、これ開けた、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 全部開けた。いっぱいあるから。
玉ねぎ取った？
あ、今な、今からな。
はいはい、どうもありがとうね。玉ねぎがある？
いっぱいある。พ่อลูกค่ะ ทำข้าวผัดให้แล้ว อันนี้ทำข้าวผัดไอ้นี่ค่ะ ข้าวผัดคะน้ามีต้มยำรังไข่นวกินซุปข้าวโพด เดี๋ยวนวรอปลาย่างค่ะ วันนี้แดดดีนะคะ ไม่ได้ไปไหนนะ ก็เลยซักผ้าทำความสะอาดบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะปลูก ดอกไม้ โอ้ยพี่จีอยู่นู่น จีเลอร์ค่ะ
ผมอยากกินผักคะน้ามือ ผักคะน้า
นี่ค่ะ
ผักคะน้ากับมือมะนาว
หมูมะนาวเดี๋ยวค่อยกินตอนเย็น โอ้ยคะน้าแม่แหม่มกรอบนะคะ เยอะมากเลย วันนี้กินอันนี้กันก่อน
อืม
คลิปนี้ก็ยาวมากๆแล้วนะคะ นั่นเดี๋ยวแหม่มไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมีปลูกมะเขือเทศนะคะ ปลูกสตรอเบอรี่อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ